กดตามได้ไหม <laughs> ไม่น่าได้
เออ
ลืมอีกแล้วอ่ะกดตรงไหนวะ
ได้ได้ กด M ไหมกดกดแผนที่ไงแล้วกดโดดตาม
อ่าโดดตาม
พอแผนที่แล้วซ้ายล่าง
อ๋อ
มาไปเดี๋ยวกูพาไป
ไอ้ ไอ้กดเดินตามไปด้วยสัตว์
มาคนเดียวมันไม่กล้าแตกแถวเว้ย มันต้องเป็นลูกน้องเรา
เป็นลูกน้องมึงอะให้มึงเป็นหัวหน้า
เออเดี๋ยวกูเป็น จ่าเพราะมึงเป็นพลทหาร
อันนี้
ทำไมวะ
เบียวทหาร
เออ
อ๋อรับบทเป็นเบียวทหาร
อยากเป็นจ่าขนาดนั้นเลย
ไม่ตามแล้วไอ้เหี้ยไม่อยากเบียวไม่อยากตามจ่าเราต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง
เออ
ไม่อยากเป็นจ่าว่ะโทษที
อ่าเป็นผู้กอง
ลืม ลืมหมดแล้วเนี่ย
กดชิปกดชิปไม่กดแท็บเออ
ลืมแล้วปืนไหนเมตงเมเตอร์เอ้ยเอ้ย
กูเอง
มึงมึงเล่นเป็น third หรือมึงเล่นเป็น first อ่ะ
เติร์ดเดย์
อ๋อกด tab ลากกด tab ลากบริเวณใกล้เคียงหยิบหยิบอย่างเงี้ยอยู่ไหนวะ
มีคนมามีคนมา
คนหรือบอท
เปิดลงมายิงตามสไตล์
คน
อุ้ยอุ้ย
สัตว์ หมดแม็กเลย
เฮ้ย
ตกใจ
เฮ้ยกูมาช่วยแท้ๆเนี่ยมึงอะ
ใครมันยิงกู
เนี่ยมึงกดกูหมดหมดแม็ก
หมดแม็ก
จัด กู
กูตกใจใครไม่รู้ละกู
กูเจ็บคอ กูเจ็บคอ กูว่าถ้ากูได้ยินเสียงคน เฮ้ยคนหรือประหารเนี่ยประหาร
เอาดิเอาดิเอาดิมันมันยิงหลังกูไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียงอีกคนนึงอ่ะอ๋อมันมาจากบน โอ้โดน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 
บอกเอง
อืม burn burn กู burn มันกู burn มัน
ตายหมดตายหมด
คนหรือบอทไม่รู้ยิงไว้ก่อนตาข้างบนข้างบนเจอยัง
เจ๋ง เจ๋งมากเออ
ยิงยังยิงยัง
โง่
เออได้อย่างนี้
ไปไป เหมือนบอทเลยเนี่ย
เฮ้ย นู่นนู่นข่าวนู่นข่าวนู่น ข่าวนู่นเลย มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
เออเออ เออ เหี้ยยิงไงให้โดนเนี่ยถามจริงเออตาโดนไปเร็วเร็ว
เฮ้ยต้าโดน ไอ้สัตว์คนนี่ไอ้เหี้ยไม่ใช่บอทนะ
โอ้ยโดนโดน
ไม่ใช่บอทนะยัง
ไหนตาตาโดนสองเหรอ
เอ๊ะ
ลงมาลงมาลงมา
ยิงไกลเหรอ
ถอยมาถอยมาถอยมา
กูก็ว่ามันยิงกับพวกมึงอยู่นี่หว่า
เห็นเห็นเห็นตาตาตาหลบ
ขันมายิง ไอ้ไมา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 
เชี่ย บอทมันไม่น่าแม่นขนาดนั้นหรอวะ
นี่ นี่ไม่เห็นมั้ง
นู่นนู่นนู่น
เออเออนั่นนั่นนั่น อันนี้คนคน
ไอ้เหี้ยมึงรู้เปล่า ตอนเนี้ยมันเหลือแต่พวกไอ้เหี้ยคนเล่นแบบปีศาจเลยนะเว้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่เจ๊กช่วยกูเออเออเอามัน
เอาเอา
เอ็ม
ไอ้เหี้ย
แถมแถม
มึงยิงมันด้วย
แถมแถม
เร็วเร็วเร็วต้าต้าเร็ว
อ่ะชุบชุบโป้ชุบโป้ข้างหลังหลังหลัง
ชุบชุบชุบกูชุบกูหันหลังหันหลัง
เดี๋ยว
เฮ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ยิงกันยิงกัน
เอ้ย เร็ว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 
งานอะไรก็อยู่ตรงนี้ระเบิดมาโลกนี้
ไอ้สัตว์เอ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเหรอชุบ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 
เอาเอาชีวิตมันไปก่อนเอาชีวิตมันก่อน
เออ
ให้มันรีรีรีให้มันรีก่อน
เออช่วยโฟกัสช่วยโฟกัสแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วอันนี้มันตายแล้ว
เออ เพื่อนเพื่อนมันตายมันต้องรีเฮ้ยมีคนมา
เพื่อนมาเพื่อนมา
เอ้
รี
เอ้
ยโอ้
รีรีเป็นไงไอ้สัส
ย ต่อสุดปะ
ไอ้เชี่ยไอ้ตัด
เอือกูตาย
เป็นไงเอ้าไอ้ชิตาตายโอ้โหเยอะ โอต้าโดนเหรอ
เลือดน้อย
เพื่อนตายเนี่ย
โดนลูกหลงเหรอวะ
ไม่เพื่อนตายด้วย
ก็โดนอีกรอบหนึ่งเลยโดน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ลูก
เสียใจด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย เสียใจด้วยเพื่อน
เออ
กูทำเต็มที่แล้ว
เก็บสามว่ะเอาเรื่อง เออไม่ไม่ดูถูกก็มีแต่บอทมีแต่บอท
เออ
<laughs> ไม่ใช่
ไอสัตว์วิ่งวิ่งกันกู
กูกูก็ว่ากูมันยิงกับพวกมึงอยู่ดีกว่ามันยิงกูล้มเลยวะ
มันมันมีตี้สี่คนเลยดิ
ไอ้จับ
เศร้าไว้อะตาตายวะอะตามึงมึงลุกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่คน อยู่นอกเมือง ก็โดนยิงอีกรอบมันแทนที่มันจะยิงมึงมันยิงกู
ไอสัตว์
ยิงกูตายเลย
เฮียมึงมันเอาชีวิตเพื่อนน่ะให้มึงบอกลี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 สัตว์เลือดเลือดเลือดกูเลือดกู
ไม่หาของทำอะ
อยู่กันอยู่กัน
ใช่
ของปั๊มแต่
มีระบงมีระเบิดอะไรไหมออปชั่น
ของขวัญกูในศพกูเรื่องเปิดแหลน
เฮ้ยแต่เก็บสามศพนี่ถือว่าเป็นอะไรนะ เลิกงามยามดี
เออ
เป็นงานเปิดตัวที่ดี
ใช่ได้
มา มาพร้อมแล้วลืมแล้วลืมลืมลืมหมดแล้วชื่อปองปืน
เอกไอ้เช่นนี่คืออะไรไม่รู้อะ ลูกกระสุนบ้องลูกบ้องลูกบ้องเอกในนั้นอะ
ต้องให้กูพกแต่ของ
ปืนโบ๊ะอ่ะปืนโบ๊ะ
ปืนอีโบะ
<laughs> มันคือเชี่ยอะไรไม่รู้
เรียกปืนอีโบะ
ปืนโบ๊ะอ่ะ
เจอแน่
บนบนด้านบนด้านบนด้านบน
เฮ้ย
เอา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 
โป๊ะโป๊ะ อุ้ยเอา
ไอ้มัน อ๋อมันมาเป็นปืนได้เลยอ่ะ
มึงเอาคนป่วยมาเล่นเกม ไอ้สัส กูยังไม่หายดีเลย
นี่นี่แถวนี้แถว
ปรีมาปรี
โอ้นู่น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 
นี้แถวนี้
ยิงยิงกบปรีเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออเห็นเห็นเห็นอยู่หลังกำแพงหลัง
เอ้ยวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม
โนนโนนไปแล้วไปซ้ายแล้ว
ซ้ายแล้วซ้ายแล้ว
มันมันวิ่งไปดู
เจอปืนคก
ยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงไอสัตว์ต้องต้องระยะประชิดปืนอย่างนี้ต้องระยะประชิด ไอ้มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วไอ้เชี่ยมันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู
เดี๋ยวไอ้ไอ้ข้างหน้ามึงอะนะ
ขวาขวาขวาไม่ใช่ขวาขวาตรงที่มึง mark อะตรงนี้ตรงนี้ มันยิงกูมันยิงกู
พอมีตัวอะไร
อืม
อยู่ข้างหลังหินนะ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
โอ้ยยิง
ปืนบอก
เอ้ายิงคนมัวเลย กระสุนมัน
มันไม่ตกเป้าด้วยอ่ะมันมันเลยขึ้นตัวขึ้นไป ยิงทรายไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยหัวลง
เออเออ
วงมาวงมาวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เข้ามาเข้ามาเอกเข้าเร็ว
เออวิ่งก่อนมันไปแล้วเพื่อนมันไปหมดแล้ว
เออเพื่อนไปหมดแล้ว
เพื่อนเพื่อนมันวิ่งกันหมดแล้ว
อ๋อมันตายแล้วช่างมันช่างมันไม่ไม่ชุบแล้วไม่ชุบแล้ว
เพื่อนมันขึ้นเขาไปแล้วดิเฮีย
ยิงยิงแล้วมันเลยขึ้นไปข้างบน
เออยิงแม่ง
เออ
ลอยโด่งเลยโอ้ยวิ่งวิ่งกันเต็มเลยวิ่งกันเต็มเลย นู่นนู่นบนนู้นก็มีบนนู้นก็มี
หายเกินไม่มีสโคป เอ้ยอะไรวะละ
จะมี Meteor อ่ะ
เชี่ยล่วงล่วงล่วงมันโดนยิงจากตรงนี้
มัดดาวตก
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันไอ้เชี่ยกูไม่ได้ยิงนะเมื่อกี้คนที่ตาย มันโดนยิงจากตรงนี้
ไปก่อนไปเข้าวงก่อนดีกว่าอยู่ขอบวงก่อน
เออระวังซ้ายระวังซ้ายด้วย เชี่ยโดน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 ซ้ายซ้ายเอกซ้าย ซ้ายเลยซ้ายเลย
เอวดิวเลยว่าเกย์
นี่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 
วินนี่มันใช้ปืนสี่เก้าป่ะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอ้มีมีมีเลเซอร์ชี้เป้าตรงนี้มีเลเซอร์ชี้เป้า
โหหัวแตกหัวแตก เออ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 เชี่ยหัวกูแตกเมื่อกี้
อ๋อวินวินมันมี วินมันจะมี
ไอวินมีสโคปนะไหม
scope
ไม่ตะโกนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูเอาเลเซอร์ drop ทิ้งไว้
เชี่ยเมื่อกี้หัวกูแตกถ้าเกิดว่ากูไม่มีเกาะเกาะสามนี่กูตายแล้วมึงเห็นป้ามาร์กูอะหันขึ้นไปเจอเลย
เพิ่มความจุควิกดอ
คือวินฟิล
ยังไม่เห็นตัวอ๋อเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หันขึ้นไปมาร์กูเจอเลยมึงเห็นไหม อย่าโหโหขึ้นไปอย่าโหขึ้นไปมัน sniper มันมี scope
สโคปสโคปเราสโคปมันกากมาก
อ๋อมันโดดโดดโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว
กูมี iron sight แล้วกูเอาเก็บตัวขวาด้วยเอาจากหมู่บ้านเนี่ย มันมีตัววิ่งจากหมู่บ้านมา
หิวไก่
มันคืออะไรวะ ดาวตกคืออะไรวะ
อืมบอม
Meteor ดาโก้ Meteor
เมทีเออร์ นิบิลุ
<coughs>
กูมีแค่คูณสาม
อุ้ยโอ้ อีโบอีโบ
มีโบอีกอันเหรอ
ปืนปืนอีโบ
มาเอามาเอามาเอามาหยิบดิหยิบดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
มึงเอาอีโบไปยัง
เล่นซ้าย ยังยังยัง
ไอ้
เล่นซ้ายมุมมุมมันมุมเปิด
ได้สิ อีโบมาแล้ว
มุมนั้นมันมุมเปิด
หา
นี่เอาเอา
อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
เอาเอาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โดน โดนโดนโดน
หมดม็อบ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 
หมอบหมอบกดเลยหมอบกดเลย
แซดแซด
โอ้ยโอ้ แล้วเกือบแล้ว
เอกไม่มียายาใหญ่หรอวะ
เชี่ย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 วงบีบ
โอ้ยเชี่ยตัดลุกดิเชี่ยเอ้าลุกดิ
ละสี่ละสี่
โอ้ยลงนอนแบบเยี่ยมเลย
กระโดดกระโดดเอก
เหี้ย
มันเห็นเรามันเห็นเรา
โอ้ยโอ้ย
กระโดดเอาไอ้โมะยิง
มุมนี้มุมนี้
ไลกันเนเมซิส
มีแค่ นี่นี่นี่หินนี้หินนี้หินนี้เอก ไอ้ขวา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 มีซ้ายมีคนเอกซ้ายมีคนซ้ายมีคน ไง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  ไอ้เหี้ยไอ้สัส
เอกมันจริงอีโมะใช่
เหี้ยอย่างนี้เลยไอ้สัส
จริง
ยังชอบ